ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ แอมนะครับโลโยนะครับรุ่นเก่ากึกรุ่นโบราณนะครับจะใช้งานปกตินะครับเราจะขายตามสภาพนะครับว่ามันดังไหมนะครับ แล้วก็จะมีสินค้ามาแนะนำนะครับ หลายๆรายการเนาะวันนี้นะครับหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตสินค้า มานานพอสมควรเนื่องจากติดนะครับติดภารกิจในการเตรียมงาน demo นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ที่ผ่านมานะครับ ทำให้หยุดไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ มานะครับมีสินค้ามานำเสนออีก 1 วันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วขอสวัสดีนะครับพี่ๆทางสปปลาวนะครับ FC ทาง กัมพูชานะครับที่ได้ซื้อสินค้าไปนะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผ่านมานั้นนะครับก็มี FC ทุกท่านนะครับ มีพี่นิคมมีหลายๆคนนะครับที่เป็น FC ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับ ได้ไปหาที่งาน demo เกษตรสมบูรณ์นะครับ แต่ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ เนื่องจากผมติดภารกิจทั้งเป็นพิธีกรนะครับ ทั้งมาเปิดเครื่องเนาะนะครับ แล้วก็ ทำหลายๆหน้าที่นะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ทำงานสักเท่าไหร่เนาะช่วงนี้ก็เดี๋ยวเรามา ชมสินค้ากันนะครับ วันนี้จะมาลองแอมนะครับเนาะจะมาลองแอมตัวนี้ให้ชมว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ครับ มารีวิวกันนะครับรีวิวกันเครื่องใช้งานปกตินะครับ เคลียร์UV ตัวนี้ไม่ขึ้น แต่เสียงออกปกตินะครับ ผมจะให้ลองด้านหน้าด้านหลังให้ฟังว่ามันดังไหมนะครับ มันดังไหมมีตัวไหนดังบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องเลย ตัวนี้นะครับ ไฟสถานะขึ้นปกติ แต่ข้อเสียก็คือ พัดลมไม่หมุน หมุนเบาๆไม่น่าจะเสียนะครับ หมุนเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู มี TR เบอร์ใหญ่ข้างละ 1 2 3 4 5 6 7 ข้างละ 7 คู่ บอร์ดไดนะครับ มีบอร์ดไดแบบนี้หม้อแปลง 2 ลูก คาปา 4 ลูกนะครับหมื่นไมโครนะครับ4ลูก แล้วก็มีชุดแผงขยายแบบนี้ด้านหลังก็จะประมาณนี้ นะครับด้านหลังประมาณนี้ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพด้านหลังประมาณนี้เสียบสัญญาณเข้านะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกันนะครับว่าดังไหม ไม่คอกแคกด้วยนะครับ โอ้เสียงดีมาก ถ้าเอาไปเนี่ยขับ 18 ข้างละ 1-2 ดอกได้เลยครับ 18 ช่องละ 2 ดอกได้นะครับ เพราะว่าเขาน่าจะโมไส้ในมาเรียบร้อย โมไส้ในมาพร้อมใช้งานเลย อ้าว พอลองตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะลองมาเสียบด้านหน้าดู ว่ามันจะมีเสียงไหม เสียบด้านหน้าดู เอาทีละช่องเลยนะครับ เดี๋ยวลดเกนก่อนเนาะ ลดเกนก่อน อึ๊บ นะครับ ลดเกนก่อน เอาเสียบด้านหน้าดู นี่เขาขึ้นว่าอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต่อเลยนะครับ ดังไหมนะครับ ผมก็ไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวจะให้ฟัง เหมือนเขาโมมาแล้ว ไม่รู้ว่าเขาต่อภาคขยายเข้าหรือไม่นะครับ เหมือนเขาโมมาแล้วเนาะ นะครับ โมมาแล้ว ไม่น่าจะดังนะครับ สอง สองก็ไม่น่าจะดัง เขาน่าจะปิดภาคขยายตัวนี้แล้วครับ นะครับ เขาไปทำเป็นโมโนแล้ว ไม่น่าจะดังนะครับ ด้านหน้าไม่น่าจะใช้ได้ EQ ก็ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะทำเป็นโมโนแล้วเป็นแอมป์เลยนะครับ เป็นแอมป์เลย ไม่มีภาคขยาย เสียบตัวนี้นะครับ ลองฟังเนาะ เสียบตัวนี้ก็ดังปกติ โอ้ แรง แรงใช้ได้เลยครับ แรงมาก เขาโมมาแล้วนะครับ โมดูลก็คุ้มแล้ว มาแปลงสองลูกนะครับ คุ้มมากนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ขายเพียงนะครับ ตัวนี้ขายเพียง 1,200 บาท นะครับ ได้โมดูลแบบนี้เลยนะครับ ได้โมดูลแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ NPE ตัวนี้ที่ผมลงขายไปนะครับ ไม่คอกแคกด้วยนะครับ เป็น Pre Echo นะครับ เป็นมีดีเลย์นะครับ มีดีเลย์ให้เป็นเสียงพระเทศน์เสียงอะไรนะครับ นะครับ ใช้งานปกติเด้อนะครับ ไม่มีคอกแคกด้วย ข้างในเอี่ยมๆเลยนะครับ ข้างในเอี่ยมๆ มีแค่ฝาเป็นรอยติดกาวสองหน้านะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะ เป็นแจ็คโฟน แจ็คโมโนนะครับ ใช้งานปกติผมลองแล้วนะครับ ดังไม่คอกแคกเลยนะครับ เสียบไมค์เข้าก็ เอาไปร้องเพลงก็ได้นะครับ นี่ครับ ขาย 200 เหมือนเดิมนะครับ 200 เหมือนเดิม อ่ะ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้นะครับ ดัง ต่อมา สปอตไลท์ยังอยู่ หลอดไส้นะครับ หลอดไส้ สปอตไลท์ยังอยู่ เหมือนเดิมนะครับ ขาย 1,000 บาทนะครับ ต่อมา เสียงกลางตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ เสียงกลางตัวนี้ยังอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้าง ชัดๆไปเลย ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง มีทั้งหมด 10 ใบนะครับ มาจากโรงงานเดียวกันเนาะนะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปั๊มมีแบบเดียวกันเนี่ยแบบตะแกรงแบบเนี้ย8ใบ อีก2ใบจะได้ตะแกรงลายตรงแบบนี้นะครับ แต่แขวนด้วยกันได้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ แขวนด้วยกันได้นะครับ นี่เลยนะครับ ตู้มาตินหุ้มพรมก็ยังอยู่นะครับ นี่เลย แม่แท้นะครับ20 มิลนะครับมาตินหุ้มพรมใบละ 1,000 เหมือนเดิม BV ช่างน็อตนะครับฝาหลัง2ใบ ฝาบน2ใบสภาพสวยขอบเหล็กนะครับนี่ไม้อัดแน่นๆนะครับขายใบละ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับตู้ MP นะครับตัวนี้ยังไม่ทำความสะอาดเพิ่งได้มาใหม่เดี๋ยวจะเก็บสีให้สวยๆไม้ไม่มีผุไม่มีแตกนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอเก็บนะครับรอเก็บสีให้ใบละ 2,000 บาทนะครับตัวนี้เก็บสีให้สภาพไม้ดูครับหูจับเหล็กยังแน่นๆเลยครับเพจด้านหลังนะครับ ดอกก็ยังไม่แกะนะครับเพิ่งได้มานะครับเพจด้านหลังนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บสีให้นะครับเนาะเก็บสีให้ใบละ 2,000 นะครับใบละ 2,000 ตะแกรงปั๊มแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ ตู้ Big Sound Center นะครับตู้ใบละ 2,000 บาทนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์หูจับเหล็กชุดแขวนโรงงานนะครับเนาะมี4ใบนะครับพร้อมใช้ใบละ 4,400 บาทนะครับดอกโครงรอแหลมตอง 8 P Audio Network นะครับในตู้เรียบร้อยดอกโครงรอไว้3นิ้ว600 วัตต์นะครับเสียงดีผมไปเอาไป demo มาแล้วนะครับตัวนี้เสียงดีใบละ 4,400 บาท รับเองมีส่วนลดนะครับ พวงนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ชุดแขวนโรงงานใหม่ๆนะครับ ได้มาจากลูกค้ายังไม่แกะสติกเกอร์ยังไม่แกะที่คุมเลยนะครับ ขายเพียงชุดละ 7,500 บาทยกพวงนะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับ ตู้เบียด 21 นิ้วเทอร์โบนะครับเทอร์โบขนาดนะครับความกว้าง 120 ลึก 80 สูง 83 เซนนะครับ มี 2 ใบสภาพใหม่ยังไม่ใช้งานเลยนะครับ ขายใบละ 3,000 บาทนะครับ 21 นิ้วนะครับ เสียงหนาๆลูกใหญ่ๆนะครับ ใบละ 3,000 บาทนะครับมี2ใบขอบเหล็กนะครับตะแกรงฉีกนะครับผมสเปคคอน ตู้เบียดบีโบต้องยกให้นะครับ กระแสดีมากนะครับ ส่งไปแล้ว 24 ใบนะครับ ตอนนี้เป็นตัวนี้เป็นเหลือแค่ชุด demo ที่ผมไปนำมาที่เหลือนะครับ มีลูกค้ามาติดต่อแล้วนะครับ มาติดต่อแล้วจะมาดูสินค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ใครสนใจสั่งที่ผมได้นะครับ เพียงใบละ ราคาพิเศษนะครับ ใบละ 3,200 บาทนะครับ ใบละ 3,200 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาพิเศษเพียงใบละ 3,200 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวที่ออกเดโมแล้ว ผมขาย 4 ใบตัวนี้ใบละเพียงแค่ใบละ 3,000 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมาที่ผมได้ พร้อมใช้ใบละ 5,900 บาท ดอกโครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อน ดอกฟรีนะครับ เป็นดอกมือสองนะครับ ใบละ 5,900 บาทนะครับ ส่วนตู้เปล่าใบละ 3,000 นะครับ เป็นตู้เดโมนะครับ ตัวนี้นะครับใหม่ๆเลย เอาไปแค่เดโมแค่งานเดียวนะครับ นี่ก็ยังไม่แกะเลยนะครับ สวยๆนะครับ ต่อสายอะไรเรียบร้อย พร้อมใช้ใบละ 5,900 บาทนะครับ ตู้ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ B พัน ดอกเดิมๆนะครับ เป็นดอกMS บ้างโอบอ้อมบ้างนะครับ มีปะปนกันไป NPE นะครับปะปนกันไปนะครับ ตู้เปล่า ผมขายใบละ 800 บาท ขอบเหล็กนะครับใบละ 800 นะครับ ส่วนตู้พร้อมดอกผมขายเพียงใบละ 1,500 บาท พร้อมใช้ดังดังเสียงดีด้วยนะครับ ไม้ก็มีตามสภาพนะครับ ตามสภาพเป็นแค่เปลือกร่อนเฉยๆนะครับ แต่ไม้อัดแน่น ๆเลยนะครับ ไม้อัดแน่น ๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ มาดูได้นะครับ ข้างล่างก็จะสวยนิดนึงนะครับ เป็นไม้อัดใหม่ๆเนาะข้างล่างจะสวยนิดนึง มีใบที่สวยใบที่ไม่สวยปะปนกันไปนะครับ ขายเพียงใบละ 1,500 บาทพร้อมดอกตัวนี้เลยดูครับดอกใหม่ๆเลย ยังไม่มีการผ่านมือหมอ ดังทุกดอกลองแล้วนะครับ นะครับ ดังแล้วดังแล้วนะครับ นะครับ ตู้เปล่าก็มีแกะไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ใบละ 800 บาทมาเลือกเอานะครับ แล้วก็จะมี หน้าผ้าให้แบบนี้นะครับ หน้าผ้าให้แบบนี้เลยนะครับ นี่แหละด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่หูจับเหล็กขอบเหล็กนะครับ นะครับ ขายเลย ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำความสะอาดไม่เก็บสีติดภารกิจนะครับ ยุ่งยุ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ 2 4 6 8นะครับเหลือ 10 ใบนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ สนใจติดต่อมาได้ ตัวนี้ชุดแขวนนี่ครับตู้ ใส่ปาก8คูณ8คอม50แหลมต้อง8ได้นะครับคอม44นะครับได้หมดเลยนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้เลย นะครับตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับ พวงนี้ขายเพียง 7,000 บาทนะครับพวงนี้ขายเพียง 7,000 บาทนะครับ 7,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ด้านหลังชุดแขนนะครับ สวยสวยมีชุดแขนให้นะครับ ชุดนี้นะครับเนาะมีชุดแขนให้ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับ ด้านล่างเป็นปากโหลดไม้เนาะเป็นปากโหลดไม้นะครับ 5,500 บาทนะครับพวงนี้เป็นปากโหลดใส่ด้านหลัง นี่ใส่ด้านหลังตัวนี้นะครับ แกะฝาออกใส่ดอกด้านหลัง ปากจะใส่8คูณ8ใส่คอม50คอม44คอม750ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ เอาต่อมานะครับมาดูที่ ดอกลำโพง ดอกลำโพงตัวนี้เป็นBT 1,200 วัตต์ รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นเฮอริเคน นะครับรุ่นเฮอริเคนสภาพก็ใช้งานได้นะครับ สภาพใช้งานได้เดี๋ยวผมดูไว้ก่อนเปลี่ยนมาหรือยัง ตัวนี้เป็นดอกเดิมนะครับ ดอกเดิม เดิมไหม เดิมสภาพดีสวยเลยนะครับ ใช้งานปกติเนาะใช้งานปกติมีหนึ่งคู่นะครับดูอีกดอกนี้ก่อนอึ๊บ ดอกนี้ก็ดอกเดิมไหมเนี่ย รอย โอ้ตัวนี้เขาเคลือบตัวนี้มาเฉยๆเขาเคลือบสไปเดอร์มาเฉยๆนะครับ ดอกเดิมนะครับ เคลือบสไปเดอร์ตรงนี้ครับนะครับเขาเคลือบมานี่ นะครับเขาเอา น้ำยาเคลือบมานะครับ แต่ดูหน้าหมวกหน้าเลยเป็นดอกเดิมนะครับ ดอกเดิม นะครับ ขายดอกละ 1,800 บาทโครงหล่อนะครับไว้ 4 นิ้ว1,400ชั้น นะครับ BT Hurricane 8 โอห์มที่ 1,200 วัตต์นะครับ ส่วนต่อมา นะครับ Challenger นะครับ Challenger รุ่น Con Power นะครับ ตัวนี้รุ่น CL 650นะครับ EL นะครับ8โอห์มที่ 650 วัตต์นะครับ เป็น P Audio สภาพสวยอยู่เด้อนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ดอกเดิมๆเลย เห็นไหมครับอึ๊บเดี๋ยวมองอึ๊บ อึ๊บนี่ดอกเดิมๆนะครับ ดอกเดิมๆเลยนะครับ มี 2 ดอกขายดอกละ 2,100 บาท ดอกละ 2,100 บาทนะครับ ดอกฟรี มี 5 ดอกเนี่ยเดี๋ยวที่ผมใส่ในตู้นะครับ เป็นดอกมือสองนะครับนี่ดอกที่ผมใส่ในตู้นะ นี่นะครับ ดอกเดิมๆทุกดอกนะครับ ดอกฟรีไว้ 4 นิ้ว นะครับแม่เหล็ก 2 ชั้นแบบนี้นะครับแม่เหล็ก 2 ชั้นแบบนี้ ขาย สภาพสวยๆเลย มีทั้งหมด 5 ดอก ดอกละ 2,300 บาทนะครับ ดอกละ 2,300 บาทนะครับต่อมา ดอกกำพร้า ดอกกำพร้าเป็นรุ่น ไหนเนี่ย ดูก่อน P Audio นะครับ 800 วัตต์นะครับ รุ่น Challenger Series นะครับ 800 วัตต์ ตัวนี้เป็นโครงสวยๆเลยนะครับ โครงแบบนี้ ตัวนี้เดิมนะครับ เดี๋ยวดูหน้าก่อน ดูสไปเดอร์ นะครับเหลืองๆเลย นี่ดอกกำพร้า ดอกเดียว ดอกละ 2,300 บาท เดิมๆสวยๆนี้ครับ ดอกละ 2,300 บาทนะครับ มีดอกเดียวนะครับ มีดอกเดียวนะครับ ต่อมาโอบอ้อม ดอกกำพร้าหนึ่งดอก ดังปกตินะครับ ดอกเดิมไหม อึ๊บ ดูก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นดอกซ่อมมาแล้วนะครับ ดอกซ่อมนะครับ ขายเพียง 700 บาทนะครับ ดังนะครับ 18 นิ้ว แต่มันจะมีตำหนิตรงไหน เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นที่ดังอยู่นะครับ ดัง ไม่มีตำหนิ ดูดอก อ๋อ ตำหนิตรงนี้ รอยติดกาวนี่ครับ นี่ เอาไปติดกาวก็อยู่แล้วนะครับ แต่ผ้าไม่ได้ขาดเด้อ เอาไปติดกาวนะครับ ไปติดกาวเอานะครับ ดอกละ 700 นะครับ ดังปกตินะครับ เอาต่อมา ดอก NPE JB 1008N 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์ม เดี๋ยวให้ดูดอกก่อน อึ๊บ ปึ๊บ มีทั้งหมด 2 ดอก ดูสภาพ สวยๆเลยทั้งสองดอกนะครับ สภาพสวยเหมือนกัน ขายเพียงดอกละ 1,500 บาท สองดอกนะครับ ดอกละ 1,500 บาท ดอกตัวนี้ก็ยังอยู่ ตอนนี้เหลือ ตอนนั้น 4 6 8 เหลือ 8 ดอก นี่แหละที่ผมใส่ในตู้ของ เอาไปเดโมนะครับ นี่ครับ ตู้ไปเดโม เคลือบดอกมาอย่างดี เสียงหนาๆโป๊ะๆเลยครับตัวนี้ครับ 8 ดอก ดอกละ 1,050 บาท ดอกละ 1,050 บาท โครงหล่อไว้ 3 นิ้ว 600 วัตต์ ปากพวกนี้ปาก8คูณ8ปากละ 350 บาทนะครับ มีประมาณ 12 ปากนะครับ ปากละ 350 ปาก 350 บาท ไม่ใช่ 350 ปากนะครับ 350 บาทนะครับเนาะนะครับ ประมาณนี้ต่อมา Soundcraft UI 16 แท้สภาพสวยๆนะครับ 15,500 บาทนะครับ ต่อมา Martin นะครับ FX 18,000 วัตต์นะครับ 18 ช่องละ 2 ดอกไปเลยนะครับ 18 ช่องละ 2 ดอกไปเลยนะครับ 18 ช่องละ 2 ไปเลย อิ่มๆนะครับ อิ่มๆ เสียงหนาๆแน่นๆนะครับ นะครับ ลูกโตๆ ขับเสียงกลางก็ดีนะครับ เพียง ขายวันนี้ 9,800 บาทนะครับ 9,800 บาทนะครับ มิกตัวนี้ก็ยังอยู่ Behringer นะครับ เป็น 9,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ มิก Behringer Follow 8 เนาะ มิกตัวนี้ใช้งานปกติทุกช่องนะครับ มิกหนัง มิกหนัง เขาเรียกว่ามิกย้อนยุคนะครับ มิกรุ่นเก่า ไฟ EU ติดหมด ตัวนี้ขึ้น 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 แต่ตัวนี้ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง รุ่น Tascam นะครับ ใช้งานปกติ เสียงหนาดีมาก ดีกว่าของจีนนะครับ ดีกว่าของจีนที่เขาผลิตมาตอนนี้นะครับ ขายเหมือนเดิม 1,500 บาทนะครับ ใครสายนี้ไปเลย มีช่องเสียบออกออกด้วยนะครับ headphone ด้านหลังก็เป็นปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายให้เราต่อออกนะครับ มีทั้งแจ็ค XLR Mono แล้วก็แจ็คขาวแดงดำแดงเรานี่แหละนะครับ เสียบได้นะครับ เสียงดีเสียงหนานะครับใครสนใจก็ติดต่อมา ต่อไปแอมป์เอกซาวสภาพสวยใหม่ๆ ใช้งานปกติ แอมป์เอกซาวรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น 800 วัตต์นะครับ สามารถขับ 18 โครงปั๊มครั้งละ 2 ดอก 14 โอ้ไม่ 14 12 ครั้งละ 4 ดอกได้ 3 ดอกได้ 2 ดอกได้ 15 ครั้งละ 2 3 ดอกได้ แรงนะครับตัวนี้นะครับ กล่องที่สวยแบบนี้เลยขาย 6,900 บาทนะครับ 6,900 บาทนะครับ rack ตัวนี้นะครับ rack ตัวนี้ สีฟ้าได้สวย ใส่แอมป์เอกซาวอยู่นะครับ สีน้ำเงินที่สวยเลย ขายพร้อมฝา 1,000 บาทนะครับ พร้อมฝา 1,000 บาทนะครับ ต่อมา NPE ตัวนี้ก็ยังอยู่สวยๆนะครับ 8,500 บาทเดิมๆ สภาพสวยเนียนกริบนะครับ สภาพสวยๆเลย 8,500 บาทนะครับ แอมป์ตัวนี้นะครับ Hammer FP 9000 ตัวนี้ขายหาลดราคาพิเศษวันนี้เลยนะครับ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาท แอมป์4 channel เหลือ 1 ตัวนะครับ Microtech 4 channel เหลือ 1 ตัว ขายเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆ ขายเพียงแท่นละ 1,500 บาทนะครับ เอาต่อมา แอมป์ประกอบตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ขายเพียงวันนี้ เอาราคาเราๆไปเลย 7,500 บาทนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ โน้ตบุ๊กสีน้ำเงินที่สวยนะครับสีน้ำเงินที่สวยเลยโน้ตบุ๊กนะครับ นี่โน้ตบุ๊กก็ยังอยู่นะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับ 2,900 บาทนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้สวยๆสเปคแรงใช้ได้นะครับ rack ข้างล่าง350 บาท ตัวนี้ 200 บาท ตัวข้างล่างตัวใหญ่แบบนี้ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ สินค้ามีประมาณนี้นะครับ มาแนะนำนะครับในช่วงเย็นๆของวันนี้นะครับ หลังจากเลิกงานเนาะนะครับเย็นๆของวันนี้ใครสนใจชิ้นไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ของก็ออกไปเยอะพอสมควรนะครับ ใครสนใจชิ้นไหนติดต่อมาได้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังนะครับ แล้วเจอกันใครที่ว่างนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนในวันที่ 21 ถึง 22 นี้นะครับ ไปชมงาน demo ตู้เบสบีโบตัวนี้ผมจะนำไปลงสนาม demo ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ สถานที่จัดอยู่ที่ห้างโรบินสันจังหวัดชัยภูมินะครับ ในวันที่ 21 22 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ สนใจชิ้นไหนก็ติดต่อมานะครับ เบอร์เหมือนเดิม 0890924944 แอดไลน์เป็น ID จะขึ้นว่าครูก๊อฟนะครับ สวัสดีครับ